อะไรฮะ
โอเคค่ะทักทายทุกคนก่อนนะคะ
ถ่ายรูปก่อน
ถ่ายรูปก็โอเคครับ
ทักทายทักทายทุกคนก่อน
ทักทาย <chuckles>
สวัสดีครับทุกคน สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่ครับ เย
ค่ำคืน้นี้จะมีแต่ความสุข
ดิ่งดาวดิ่ง่
ใช
ดาวเหรอคะดิ่งดาวเหรอคะ
<laughs>
เราไม่ดิ่งดาวแล้วครับผม เราจะอัพ
อ่าใช่ป่ะโอเคอ่ะเมื่อกี้เราขึ้น stage ไปแล้วเนาะเมื่อกี้เขาดาวเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ คนเยอะมาก
น่าน่าจะเป็นครั้งแรกที่ซี-นุนิวแบบ เจอคนเยอะขนาดนี้มหาศาลขนาดนี้
แบบว่างาน fest อะ ถ้า ถ้าไม่นับรวมคอนเสิร์ตครับ อันเนี้ยคือเยอะแบบ
ใช่
ไม่เห็นปลายเลยว่าไปสุดอยู่ตรงไหนนะครับ แล้วก็
นี่แล้วเขาก็อยู่กันตรงนี้ด้วยนะเขาก็กรี๊ดตามจอพี่นะ
อ้อ แล้วก็แบบ เพิ่งให้เห็นว่าคือยิ่งใหญ่มากเลยครับ ผมอะ ซี-นุนิวเพิ่งอะ เพิ่งแบบมาเคานต์ดาวน์ที่เซ็นทรัลเวิลด์ปีแรกครับ
เป็นแลนด์มาร์คที่ยิ่งใหญ่แล้วก็จอแบบว่าตระการตามาก
ใช่แล้วก็ เออ
แอล อี ดี นี่ขึ้นหมดเลยตรงนี้
สวยมากเลยครับ
ใช่ หนูรู้ไหมว่าเฮียคิดอย่างหนึ่งว่าเล่นเสร็จอะอยากกระโดดลงไปอะแล้วคนก็อุ้มเฮียไปนู่น
เหรอ?
มันแบบชาวร็อกอะกระโดดไปแล้วเขาก็จะอุ้มเราหรือว่าเขาจะปล่อย
อ๋อ แล้วจะไปสุดตรงไหนก็ไม่รู้ <chuckles>
นั่นดิมันจะไปสุดตรงไหนก็ไม่รู้น่าหนุก
ก็เรียกว่าสนุกสนานเลยวันนี้เป็น
ครับผม
สนุกสนานครับ
สนุกครับผมสนุก
แล้วขนเพลงมาแบบไม่ธรรมดาเหมือนกันเป็นยังไงบ้างคะเออเพลงพิ่เศษด้วย
ใช เพลงที่ไม่เคยร้องเยอะมากเลยครับ แต่ว่าก็จะมีพิเศษ ๆ เพลงหนึ่งที่เต้นด้วยครับ
อ่ะ
หนูชอบ
ใช่ชอบครับ
หนูชอบหนูชอบ
อ่ะยังไง
ซ้อม
จนจนต้องแบบว่าเฮียพรุ่งนี้หนูขอซ้อมเพิ่มได้ไหมเพื่อแบบว่าให้มันชินกับท่าอะไรเงี้ยเพราะเพราะมีเวลาซ้อม
คะทำไม
ใช
นิดนึงฮะ
่
อันนี้ก็คือซ้อมหน้ากระจกมาทั้งวันหรือเปล่า
กับซ้อม ในห้องซ้อมด้วย กลับมาบ้านก่อนนอนก็เด้ง เด้งซ้อมด้วย
เต้นด้วย
เมื่อกี้ตอนเดินเข้างานมาก็ซ้อมดิ่งดาว
ครับ เพราะว่า ซ้อม เดี๋ยวองศาไม่สวย <chuckles>
เดินมา
ก็เมื่อกี้ก็คือเรียกว่าแบบเสียงโอ้โหกรี๊ดตอนที่แบบนะเออยังไงบ้างตอนนั้น
ก็ เอ่อ จริง ๆ ใส่ที่หูอยู่ ปกติจะไม่ค่อยได้ยินครับ แต่ว่าพอดิ่งดาวปุ๊บแบบทะลุเข้ามา เลย <chuckles> ก็ดีใจครับที่แบบที่ซ้อมมาไม่เสียแรงครับ ดีใจที่ทุกคนชอบ
หรือว่าเฮียต้องหาเส้นทางใหม่ละ
เฮียจะมาแนวนี้ด้วยเหรอ?
เสาหลักสะโพกแข่งกับหนู
อ่า อันนี้คือแบบเสาหลักสะโพกที่เป็นเสาหลักสุดๆเลย
เฮียไม่น่าจะเข้า อันนี้เลยครับ
ผมไม่ใช่เสาหลักผมเสาหักครับผม
สลัก สลักสะโพกหัก <chuckles>
อ่ะแล้วตอนตอนที่แบบตอนที่หนูบอกว่าแบบว่าเลือกขอเลือกเพลงนี้มาเฮียยังไงบ้างอ่ะ
เสาหักแล้ว โอ้ยจริงจริงสนุกฮะผมชอบเพลงนี้อยู่แล้วเรารู้สึกว่าเพลงมันมีจังหวะบีทแล้วก็ดนตรีที่แบบว่าน่าสนใจแล้วจังหวะเพลงมันแบบว่ามันร้องสนุกอ่ะพูดง่ายพูดง่ายคือร้องไม่ยากมากเลยฮะ
อืม
แต่ว่ามันมีความเซ็กซี่เยอะมากเมื่อกี้
อะไรฮะ
มันมีความเซ็กซี่เยอะ
เซ็กซีเยอะมาก
ใช่ก็ตอนแรกคิดหนักอยู่เหมือนกันว่าเอ๊ะเราจะเต้นท่าไหนไม่น่าจะรอดก็เลย ให้เขามาลูบไล้เราแล้วกันอะไรเงี้ย
อืม แรงมาก ให้เขามาลูบไล้เรา
บอก บอกแล้วว่ายืนเฉยๆไม่ต้องทำอะไรเลยฮะปีใหม่นี้
แต่ว่าแต่ว่าเพลงนี้มันเป็นเพลงอกหักนะซี-นุนิวทำให้มันกลายเป็นเพลงรักได้ยังไงเนี่ยวันเนี้ย
เอ่อ จริง ๆ แล้ว ปีใหม่เราไม่จำเป็นต้องอกหักครับ เราแค่ จะพูดยังไงดี <chuckles> ปกติผมร้องเพลงเศร้าก็เป็นเพลง เพลงรักอยู่แล้วอะ ก็งงเหมือนกัน ครับ
เพราะเราเป็นแบบว่าต้องจะทำเพลงรักนะคะเพลงไหนก็เป็นเพลงรักตลอด
ใช่ครับ ดิ่งดาวถ้าร้องคนเดียวอาจจะแบบ นิดหนึ่ง แต่ว่าถ้ามีคู่ร้องด้วยก็จะเปลี่ยนแนวเปลี่ยนมูดเลยครับ
เราไปลองได้ครับไปเต้นได้ครับไปเต้นตามกัน
โดยเฉพาะโดยเฉพาะตอนได้ร้องคู่กับเฮียหรือเปล่า
ก็ไม่เคยคู่กับคนอื่น <chuckles> ไม่เคยเต้นคู่กับคนอื่น
โอ้ นี่สร้างมาตรฐานความเซ็กซี่บนเวทีแล้วนะปีหน้ามันต้อง up level แล้วนะ
โอ้โฮ
ยังมีอะไรที่ยังไม่ได้เต้นอีกเหรอหนู
หนูก็ไม่รู้ <chuckles> อุ๊ย ก็รอดูว่าปีหน้า ปีหน้าเลยเหรอครับ <chuckles> ล่วงหน้านานไปไหม?
stage เวที fan meet เฮียก่อนเลย
อา แฟนมีตเฮียก่อนเลย ใช่ อีกเดือนเดียว
ก็เลือกเพลงแล้วครับเดี๋ยวดูกันว่าจะเป็นเพลงอะไรแต่รับรองว่าน่าจะสนุกแน่นอน
อ่ะเดี๋ยววันนี้เนาะเดี๋ยวเราอยู่ด้วยกันจนถึงเขาดาว
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะเป็นยังไงบ้างมีเตรียมอะไรมายังไงบ้างสำหรับที่เราจะต้องร้องเที่ยงคืนเขาดาวร่วมกัน
อ๋อ ก็เคานต์ดาวน์ที่เซ็นทรัลเวิลด์ปีแรกเลยครับ ก็อยากอยู่แบบใน moment ข้ามปีกับทุกคนด้วยที่นี่นะครับ แล้วก็รอดูว่าที่นี่เขาจะจัดอะไรยิ่งใหญ่ขนาดไหนยังไงบ้าง
ครับผมก็ตื่นตาตื่นใจเหมือนกันปกติแบบว่าเราเป็นคนภาคเหนือเนาะเชียงรายเราดูแต่ในทีวีอะไรเงี้ยแบบจุดพลุแบบว่าแสงเสียงคนชัยโยอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้เราได้อยู่ในบรรยากาศจริงๆเราก็จะได้เก็บ first moment แรกที่นี่ด้วยเพราะว่าปีนี้ก็เป็นปีแรกของซี-นุนิวเหมือนกันที่มาที่นี่ฮะก็ตื่นเต้นเหมือนกัน
งั้นเดี๋ยวเราชวนให้แฟนๆแบบว่ารอเขาดาวร่วมกับเราดีกว่าเนาะเพราะว่ายิ่งใหญ่มาก
ครับก็
รอลุ้นมาก
อยากให้แฟนๆมาเคานต์ดาวน์ไปพร้อมกับซี-นุนิวนะครับ แล้วก็มีเพื่อนๆพี่ๆน้องศิลปินท่านอื่นแบบเยอะมากเลยใช่
ใช่ครับผม
เราก็มาเก็บ moment ดีๆข้ามปีไปด้วยกัน แล้วก็ปีหน้าก็ขอให้ทุกคนจับมือซี-นุนิวแบบนี้เดินต่อไปเรื่อยๆเหมือนกันครับ
ฝากด้วยนะครับผม Happy New Year ล่วงหน้า
อ่าลงถามเลย โอ้
อ๋อ ยังไม่จบ
ยังไม่จบ
<laughs> ถามเลย
อ่ะอันนี้เรื่องงานก่อนอันนี้เรื่อง เอ่อ moment ที่เราไปแบบว่าเซอร์ไพรส์เฮียสำหรับซิงเกิลแรก
อ๋อ
อ๋อ
อ๋อ <chuckles>
นั้นยังไงคะ
ตลกมาก
ตลกมากครับ ผมก็ไปยืนทำหน้าแบบ
ไอคนตัดก็ตลกมากคนตัดอ่ะ
เออ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
หนูก็ยืนรอหน้าจ่องอยู่ว่าเมื่อไหร่จะมาเนี่ย รอนานแล้วนะ แล้วอยู่ดีๆเขาก็เดินเข้ามาแบบ
<laughs>
ไม่ใส่เสื้อ แล้วเราก็ฮะ
เอ้ย
แล้วต้องยังไงต่อนะ คือ <chuckles>
เขาเซอร์ไพรส์เรากลับหรือเปล่า
เซอร์ไพรส์กลับเลย งงมากครับ รู้งี้ไม่น่ายืนรอเลยอะ น่าจะเดินออกไปตั้งแต่แรก
เรารอนานแค่ไหนเรารอนานแค่ไหน
ก็รออยู่สักแป๊บหนึ่งอะครับ คือเขาอะ คือเฮียเข้ามาในห้องแล้วแหละ แต่ว่าเฮียเปลี่ยนเสื้อผ้าอยู่อีกโซนหนึ่ง แล้วเฮียก็ค่อยเดินแบบถอดเสื้อเข้ามาใน
ใช่
ห้อง <chuckles>
มันร้อนนะหนูก็ถอดเสื้อ
เออ
ก็เข้าใจแต่ไม่ได้ว่าอะไรครับ <chuckles>
ตลกดีฮะตลกดีน่ารักดี
แต่แต่เราก็มีแบบรีบยืนบังรีบไปบังเหมือนกันนะ
ก็ช็อกก่อน เห็นแล้วก็ฮะ
ต้องบังดีครับเพราะว่ามันมีพุงฮะ ผมบอกว่าเอาสติกเกอร์แปะด้วย
<laughs> <laughs>
อ่ะแล้วพี่ซีตอนนั้นยังไงคะ moment นั้น
ผมก็ดีใจอย่างที่บอกฮะแบบย้อน flashback
ไม่สิ moment เอาถอดเสื้อมาก่อน <laughs> มันยังไงถึงแบบว่า
เออ โมเมนต์ถอดเสื้อมาก่อน
เออ
ถอดเสื้อ
โมเมนต์ถอดเสื้อ
ผมไม่ถอดเสื้อก็เย็นดีครับผม ไม่ได้เสื้อก็เย็นดีอากาศ
ก็เย็นดี เฮียเต้นไงครับ
<laughs>
เฮียแบบถ่าย เอ็ม วี มีเต้น
ใช่ใช่
แต่งเสื้อผ้าร้อนเนี่ย อ่ะถอดก็เข้าใจครับ ไม่ว่าอะไร
แล้วพอแล้วพอเปิดมาเจอน้องเจอหนูแบบว่ายืนแบบ หอบดอกไม้อยู่
ตอนแรกไม่ได้คิดเลยว่าเราโฟกัสงานมากว่าคิดในใจว่าหนูเซอร์ไพรส์ดอกมันก็มีงานนี่หว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็มาเซอร์ไพรส์ก็ย้อนไปถึง flashback ตอนที่เราเซอร์ไพรส์หนูแบบซิงเกิลแรกอะไรเงี้ยน่ารักดีครับผม เป็นดอกกุหลาบแดงที่หนักแต่ไม่ต้องเอาช่อใหญ่มาที่มันแบกกลับไม่ได้นี่ลำบากนะ
หนักมาก แหม เฮียแหละ
ไม่มี
บอกตัวเองเถอะ <chuckles>
ใหญ่กว่านั้นไม่มีใหญ่กว่านั้นละ <laughs> แบกลำบาก
อันนี้เราแข่งกันใหญ่หรือเปล่า เพราะว่าเหมือนว่าตอนของเดียวพี่ซีก็หอบใหญ่มาก อันนี้เราก็ใหญ่
ผมไม่สู้ครับ
ผมเพิ่งรู้ว่าการให้ดอกไม้คนลำบากก็วันนั้นแหละฮะ
คืออันนั้นใหญ่เกินน่ะ ตอนคอนเสิร์ตอะครับ หนูไม่สู้ หนูไม่ไปถึง level นั้นแน่นอน
เยอะเยอะ
แต่ชื่นอกชื่นใจใช่ไหมชื่นอกชื่นใจอยู่
โอ้ยจากกี่ดอกก็ซึ้งใจครับผม ก็เป็นกำลังใจให้แบบมาเซอร์ไพรส์ก็ดีใจแล้ว
อ่า แต่ว่าก็มีเห็นว่าพี่ซีมีแบบว่าซื้อของขวัญไป แบบให้คุณพ่อคุณแม่น้อง
อ๋อใช่ใช
คนเขาแซ่วคนเขาแซวเยอะมาก
แซวเยอะมากเลยเหรอ ก็ฝากให้หนูไปให้อะไรอย่างเงี้ยก็แบบว่าสวัสดีปีใหม่อะไรเงี้ยครับผม
ไม่ได้ทำคะแนนอะไรใช่ไหมเขาไม่ต้องทำอยู่แล้วใช่ไหม
ไม่ได้ ไม่ได้ทำคะแนนอะไรใช่ไหม ไม่ต้องทำใช่ไหม
ไม่ ไม่ได้คิดว่าต้องทำคะแนนอะไรเลย แบบสวัสดีปีใหม่ผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยครับผมหนูก็ควรให้เฮียนะเฮียก็ผู้ใหญ่
แล้วรู้ได้ไงว่าหนูไม่มีให้
อุ้ยฝนตกหนูฝนตก
ติดเธอไม่ไหว <chuckles>
ติดฝนอยู่ด้วยกันก่อน
เอาเลยเหรอ <chuckles>
ครับต่อครับต่อครับ
เอาเลยเลยนะอ่ะอันนี้เนาะเห็นเขาบอกว่าเห็นที่บอกว่ารอที่จะแบบว่า collab กับพี่อิงเป็นไงบ้างคะปีหน้าเตรียมหรือยัง
อ๋อ พี่อิงเหรอครับ ก็ จริงๆอยากร้องเพลงกับพี่อิงมาก เพราะว่าผมมาเป็นแฟนเพลงพี่อิง แล้ววันก่อนก็เพิ่งเจอกันครับ ก็เดี๋ยวคิดว่ายังไงสักวันเราก็ต้องได้ร้องด้วยกันอยู่แล้วแหละ แต่ว่าเมื่อไหร่ <chuckles> แต่ว่าเมื่อไหร่ที่คิวแบบ ลงตัวนั่นแหละครับ ก็จะถึงเวลาปีหน้ามีแน่นอนอยู่แล้ว
เดี๋ยวเราฝากงานกันดีกว่านะคะ ของพี่ซีเนาะแล้วก็ของหนูด้วย
อ่ะเฮียก่อนก็ได้
ครับผมก็ฝาก First เกิลผมด้วยนะ Super Secret นะครับผมที่ร้องไปสักครู่นี้ด้วยนะครับผมแล้วก็ปีหน้าก็ฝากแบรนด์ Super Sun ด้วยนะครับ ก็อยากจะทำให้มันดีขึ้นเรื่อยๆ จะเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่างในแบรนด์นี่แหละ แล้วก็ฝากข้ามฟ้าเคียงเธอนะฮะ The Next Queen นะซีรีส์ที่เล่นกับหนูครับผมตอนนี้ก็กำลังถ่ายทำอยู่ครับผมเป็นโปรเจกต์ที่ใหญ่มากก็ฝากเป็นกำลังใจพวกเราด้วย แล้วก็ฝากซิงเกิลต่อๆไปของผมด้วยนะครับผมรับรองว่าเพราะแน่นอน
ครับส่วนของผมก็ฝากซีออย ค่อยไป
ฝากซี
<laughs> ไม่ใช่ฝากเพลงฝากเพลงของนุนิวด้วยครับซิงเกิลก็เดี๋ยวจะทำเพลงออกมาหลายๆเพลงเลย ปีหน้าก็จะทำอัลบั้มด้วยครับจริงๆตอนนี้ก็ทำได้แล้วแหละเพราะมีเพลงเยอะมาก <laughs> เลยครับ
มีอีกทำอีก
แต่ว่าจะมีอีกแล้วก็อาจจะมีเพลงเต้นด้วยครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมีโปรเจกต์หนังที่เล่นกับทาง จี ดี เอช ด้วยนะครับ ก็จะเริ่มถ่ายทำในเร็วๆนี้นี่แหละใกล้แล้วล่ะครับ แล้วก็ฝากซีรีส์ของหนูกับเฮียด้วยครับ แล้วก็ฝากอย่างอื่นด้วย ปีหน้าผมก็อาจจะมีทำแบรนด์อะไรสักอย่างเป็นของตัวเองด้วยครับมาทุกคนรออุดหนุนด้วย
เป็น ซี อี โอ ไปแล้ว
อ่ะปิดปิดท้ายทุกคน
จ้างด้วยนะ
ไม่เชิง ซี อี โออาจจะ
จ้างจ้างเฮียด้วย
ไม่
จ้าง
ไม่ไม่ทำให้ฟรีเหรอ
ไม่ปีสามแสน
หนูยังฟรีเลย
หนูก็พูดคำนั้นกับเฮียสามแสน
ห้าแสนหนูอ่ะ
เออ ปั๊บกันไปอีก เมื่อกี้ที่พี่บอกว่านั่งอยู่ตรงนี้ไม่ทันเห็นดิ่งดาวชัดๆขอดิ่งดาวตรงนี้
<laughs> หาตรงนี้เลยเหรอครับ
ได้ยกโต๊ะออกเลยครับ
ยกโต๊ะเลยค่ะ
แต่มันจะไม่เห็นสะโพกนะครับ ถ้าโต๊ะบัง
เลย อ่ะทางนี้เลย
โอ้ยตรงนี้ไม่ได้
พี่ซีไปเลยเหรอ
เอาไปไหนอ่ะ
พี่ซีกลับมาก่อน
ไปเลย เร็ว
ฮะโหคนเดียวเลยเหรอ
ดิงดาดิงดา
จริงเหรอครับ
อ่ะก็บอกพี่ก็บอกขอนิดนึงเมื่อกี้ไม่เห็น
อันนิดนึงเหรอโอ้ย เต้นกลางวงเลย <laughs> เขินน่ะ
คนอื่น
อ่ะเฮียก็มาด้วยแล้วพี่ซีก็มาเป็นเพื่อนน้อง
ดิ่งดาว
ขอฝั่งนี้ด้วยค่ะ ขอฝั่งนี้ด้วยค่ะ
เขินน่ะ
อีกรอบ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 ไอเฮียไปด้วยเฮียไปด้วย
และ
พี่ซีต้องไปเต้นคู่แล้วเร็ว
เอาไม่เอา เอามันมีท่าคู่ไง
ถ้าครูเฮียแค่ยืนเฉย
เฮียก็มีอันนี้ด้วยไม่ใช่เหรอ
อ๋อนี่เหรอ
ดิ่งดาวดิ่งดาว ดิ่งดาวดิ่งดาว
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
<laughs>
ทำไมเฮียเฮียดู
ทำอะไรกันเนี่ย
เขินเขินก็เต้นอยู่นั่นน่ะ
แล้วหนูก็เต้นด้วย
ใช่ครับผม
โอเคขอบคุณ
ขอบคุณทุกคนมากครับ
<laughs> ขอบคุณ
Happy New Year ล่วงหน้าครับผม
ขอบคุณครับ
Happy New Year ครับ
น้องหมี เขิน